ก็สวัสดีครับมาพบกับผมลุงจอนชาวไร่ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าแคทแมคโครคันเดิมนะครับผมตอนนี้ลุงจอนก็ได้ เปลี่ยน ท้อได้สำเร็จแล้วนะครับผมนี่ลุงจอนเปลี่ยนท้อหม่องนี้แหละครับผม ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการไถกลบมั้งถ้าลุงจอนจำไม่ผิดนะเพราะว่าแนวนี้มันคงจะต้องไถกลบแหละ เดี๋ยวลุงจอนขออนุญาต ไถกลบก่อนนะครับผม ลุงจอนจะเปิดไฟหาสแต็กยัง โอเคอ๋อ มันบอกว่าให้ลุงจอนต้องเก็บรถให้มันเท่ๆก่อน โอเค ไม่รู้ว่าเสียง เกมจะพอดีไหมนะครับผมแต่ก็จะพยายามจะปรับ ให้มันพอดีนะครับผม ลุงจอนขออนุญาตเก็บมือไมโครก่อนนะครับผม โอเค ไหนโคตรเท่อะครับ โคตรเท่อะครับทุกคน มันน่าจะให้ลุงจอนขับรถ ไปจอดที่หม่องนี้นะครับผม ไอ้หม่องค้างๆนี้แหละ นี่ บอกให้ลุงจอนขับรถไปจอดตรงนี้ ลุงจอนก็ต้องทำตามที่มันบอกนะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตามที่มันบอกมันก็จะไม่ mission complete นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม EP ที่แล้วนี่ลุงจอนขับรถ แมคโครได้กากมาก ใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูนะครับผม EP ที่แล้ว ลุงจอนขับรถได้กากมาก อ๋อมันน่าจะให้เราดันดิน มันน่าจะให้เราดันดินนะครับผม เราก็ต้องกดอย่ากดเยอะเกินไปก็ไม่ได้ อ๋ออันนี้กดเยอะเกินครับผม ต้องยกขึ้นนิดนึง เขาบอกว่าโอเค แล้วก็ผ่านหน้าก็ต้องขึ้นนิดนึง โอเค เราก็เดินนะเต็มกำลังไปเลย เดินนะเต็มกำลังไปเลยดันไปดันไป โอ้ยไม่เห็นลงสักนิดเลยครับผม ไม่เห็นลงสักนิดเลยอ่ะนี่ลุงจอนยังไม่ได้ทำใหม่นะครับผม ลุงจอนก็ต้องกดลงอีกนิดนึงอ่ะถึงจะพอดี โอเคเดินนะเต็มกำลัง ไปไม่ตูนไม่เหยียบไม่เฉียด ตก ถอยขึ้นนะถอยขึ้นไหวปะเนี่ยโอ้ยเกือบจะไม่ไหวนะครับผม โอเค ลุงจอนว่ามันต้องกดลงอีกอะ โอเค เพราะว่าลุงจอนรู้สึกว่า มันไม่ลงเลยนะครับผม ขี้ดงขี้ดินมันไม่ลงเลยนะครับผม ลุงจอนคิดว่ามันบ่ลงนะครับผม ต้องหงายไหม ต้องหงายมือขึ้นอีกปะ ลุงจอนว่าต้องหงายมือขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้ตามความคิดลุงจอนเองนะครับผมไป ดันต่อ ไม่ไปเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เมื่อไหร่มันจะเสร็จวันนี้ ไป ลุงจอนก็ดันให้ครับผม โอเค ลุงจอนดันสุดกำลังแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม มันถมไม่เห็นได้สักนิดเลยอ่ะ ไม่เห็นได้ใจลุงจอนเลย ลุงจอนว่ามันถมไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับผม ไป ลองแบบนี้บ้าง แบบนี้น่าจะโอเคกว่านะลุงจอนว่า แบบนี้ลุงจอนว่าน่าจะโอเคกว่าด้วยซ้ำนะ ลุงจอนคิดว่า แบบเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคเห็นไหม แบบนี้ง่ายกว่าเยอะโอ้โหแค่นี้เอง ต่อไปให้ทำไมต่อ ให้นำรถออกจากพื้นที่เหรอ น่าจะใช่นะ ลุงจอนคิดว่า เป็นไง เรียบร้อยโอ้โหลุงจอนก็เก่งกันเนี้ย โหขับรถตักเก่งกว่าขับรถแมคโครอีกจะไปทำโคกน่องนาให้ใครได้วะเนี้ย ว้าว โอ้เก่งเก่งลุงจอนเก่งจริงเลยลุงจอนเก่งจังเลยโอเค แล้วก็วางระบบท้อใหม่ให้กับโรงงานแล้วเสร็จแล้ว ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับลุงจอนชาวไร่นะครับผม ก็จะมีเกมพวกนี้ลงมาทุกวันนะครับผม กับเกมมาร์ดันเนอร์นะครับผมให้ไปกดตรงนี้ แล้วก็โอเค แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อ มันให้ลุงจอนไปไหนวันนี้ คนเพิ่งได้ทำงานเสร็จเหนื่อยๆมันจะให้กูไปไหนวันนี้ มันให้เรา ขับรถอีกคันหนึ่งไปใส่หินมั้ง ก็ถ้างั้นก็เป็น EP หน้าแล้วกัน นะครับผม แล้วก็เป็น EP หน้าแล้วกัน EP นี้ก็ โอเคแค่นี้ไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคน ก็ EP นี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงจอนด้วยนะ